มีบางสิ่งถูกซ่อนมายาวนานกว่า100 ปี คุ้มหลวงเจ้าหลวงล้านนา ศูนย์กลางศักดิ์สิทธิ์ของอำนาจเหนือ แต่กลับแทบไม่ปรากฏในพงศาวดารโยนก เอกสารประวัติศาสตร์สำคัญของล้านนา ทั้งที่คุ้มหลวงตั้งอยู่ทิศเหนือ อันเป็นศีรษะของเมือง และเป็นสถานที่ที่เจ้าหลวงใช้กำกับชะตาคนครึ่งล้าน มาตั้งแต่สมัยพ่อขุนมังราย สร้างเชียงใหม่ในพุทธศักราช 1839 ทว่าเมื่อพลิกพงศาวดารกลับพบเพียงการกล่าวถึงแบบสั้นที่สุด เหมือนมีมือใคร ลบเรื่องราวบางอย่างหายไป เมื่อถึงยุครัชกาลที่ 5 ช่วงพุทธศักราช 2430 เป็นต้นมา สยามเริ่มรวบอำนาจเหนือหัวเมืองล้านนา เปลี่ยนคุ้มหลวงหลายแห่งให้เป็นศาลาราชการมณฑลพยัพ บ้างเป็นเรือนจำ บ้างถูกทุบทิ้ง ราวกับต้องการลบความศักดิ์สิทธิ์เดิม ขณะเดียวกัน พระเจ้าอินทวิชยานนท์ เจ้าหลวงเชียงใหม่ กลับสั่งรื้อคุ้มหลวงของพระองค์ก่อนๆ ถวายวัด และสร้างคุ้มใหม่ตามแบบตะวันตกทันสมัย ราวกับประกาศว่าความศักดิ์สิทธิ์ยุคเก่าหมดความหมายแล้ว แต่ไม่ใช่สำหรับราษฎรล้านนาที่ยังยึดถือเวียงแก้วเป็นหัวใจของจักรวาลเมือง นักวิชาการจึงตั้งข้อสังเกตว่า พระยาประชากิจกรจักร ผู้เขียนพงศาวดารโยนก ซึ่งเป็นข้าหลวงจากกรุงเทพ อาจตั้งใจ เงียบ ไม่บันทึกเรื่องการเปลี่ยนพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ให้กลายเป็นอำนาจรัฐกลาง เพื่อไม่ให้ชาวล้านนารู้ว่าตนกำลังสูญเสียอะไรไปทีละน้อย และนี่เองที่ทำให้คุ้มหลวงแทบหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ เหลือเพียงรอยเงาใต้บรรทัด ราวกับมีใครต้องการให้เรามองไม่เห็นความจริงบางอย่าง เรื่องราวที่ถูกลบนี้อาจใหญ่กว่าที่เราคิดได้ หากคุณอยากฟังเรื่องลับในเงาประวัติศาสตร์ล้านนาแบบนี้อีก กดติดตามช่องขานลับสยาม เพื่อรอไขคำตอบด้วยกัน